เราจะไปแบบแปลกๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะผมจะไม่เล่าอะไรมากนะครับสำหรับ Marvel What If นะครับเพราะว่าหลายคนน่าจะดูแล้วล่ะแล้วก็แล้วก็เข้ามาเนี่ยก็คิดว่าอยากอยากจะมาแลกเปลี่ยนกันกับประสบการณ์ในการดู Marvel What If ใน episode แรกนะครับที่เกี่ยวกับ ตัวละครของกัปตันอเมริกานะฮะกัปตันอเมริกา มันกระแสมันแตกแตกเป็นสองสามทางสองทางคือชอบกับไม่ชอบเนี่ยชัดเจนมากเลยนะฮะก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนคุยหน่อยนะฮะดังนั้นใครยังไม่ได้ดูไม่ว่าไม่คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนเพราะยังไม่ได้ดูแต่ว่าแต่พยายามไม่ให้ spoil นะครับจะพยายามไม่ให้ spoil ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะปูภาพรวมแบบนี้ก่อนดีกว่าครับว่าไอ้ Marvel Studio What If เนี่ยเขาเกริ่นมาตั้งนานละและตอนก่อนที่ก่อนที่จะมีการปล่อยตัวอย่างหรือว่ามีการเล่ารายละเอียดออกมาเนี่ยทุกคนก็งงครับว่าเห็นโลโก้ What If มันคืออะไรวะ Marvel กำลังจะทำอะไรแต่พอเขาปล่อยตัวอย่างแรกออกมาครับทุกคนก็อ๋อ มันคือไอเดียนี้นี่เองไอเดียของการตั้งคำถามว่าถ้าวันนั้นไม่เป็นแบบนั้นล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นในจักรวาล Marvel ด้วยความที่จักรวาล Marvel เนี่ยมันกินระยะเวลามาในโลกของความเป็นจริงนะฮะไม่ได้ในโลกของ Marvel นะเราดูกันมาตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับมาจนถึงวันนี้ก็บวกลบคูณหารก็ร่วมยี่ร่วมสิบกว่าปีแล้วครับ สองพันแปด ก็ประมาณสิบ สิบสอง ปีนะฮะสิบเอ็ด สิบสองใช่ไหมสิบสาม ปีประมาณสิบสาม ปีเข้าไปแล้วนะครับสำหรับจักรวาล Marvel นะครับดังนั้นมีเรื่องราวที่คนจำได้มากมายเขาก็มีการตั้งโจทย์เอาไว้เหมือนที่เราเห็นเห็นในโปสเตอร์ครับแล้วเขาก็โปรโมทมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนั้นสตีฟโรเจอร์ไม่ได้ super soldier serum แต่กลายเป็น Agent Carter ได้ไปแทนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนที่ยอนดูมาลักพาตัวไปไม่ใช่ปีเตอร์ควิลแต่กลายเป็นไอทีชาร่าจากวากันดาแทนอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เขาก็จะเล่าต่อจากนั้นตัวต้นซีรีส์เนี่ยมีการพูดอย่างชัดเจนมีการพูดอย่างชัดเจนว่าไอ้ What If มันคืออะไรแล้วก็มีการเปิดตัวตัวละครตัวใหม่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากมายนะฮะมันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วประทานโทษ Watcher เออ Watcher เขาบอกว่า Watcher ก็เป็นคนตั้งคำถามนี้ว่าอ้าวมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเป็นแบบนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะไม่พูดกันแบบว่าเราดูกันหมดแล้วหรือว่าเดี๋ยวเรารอดูให้มันจบแล้วค่อยมาว่ากันก่อนดีกว่าเพราะว่ามันยังดูให้จบไม่ได้ฮะดิสนีย์เขาปล่อยมาแค่สัปดาห์ละตอนดังนั้นณวันนี้เราจะว่ากันแค่ตอนเดียวตอนที่พูดถึงเรื่องราวของกัปตันอเมริกาที่สุดท้ายแล้ว Agent Carter ก็กลายเป็นได้ super soldier serum เข้าไปแทนนะฮะไอเดียของ What If มันพูดเรื่องเปลี่ยนแค่นิดเดียวตรงเนี้ยจากแกนหลักที่เราเคยดูในหนังนิดเดียวโอ้โหมันส่งผลกระทบเยอะนะมันเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่เราเคยรู้จักมากมายเต็มไปหมดเลยคือเขาเปิดตรรกะโดยรวมเอาไว้แบบนี้ฮะผมบอกแบบนี้เลยว่าที่ผมโพสต์ว่า สามสิบเอ็ดนาทีสิบห้าวินาทีเสียเวลาชิบหายเลยไม่น่าแค่ครึ่งชั่วโมงยังรู้สึกเสียเวลาได้เนี่ยเพราะว่าอะไรผมจะบอกแบบนี้ครับว่าตัวซีรีส์ What If ของ Marvel เท่าที่ดูตอนเฉพาะตอนแรกเนี่ยมันเป็นแอนิเมชันเนาะผมจะถือว่ามันไม่ได้เป็นซีรีส์ที่มีความด้อยทั้งในด้านของการเล่าเรื่องไปจนถึงเรื่องของเทคนิคในการทำเสน่ห์ของตัวละครการออกแบบฉากแอคชั่นคิวบูต่างๆนานาไม่ได้มีอะไรด้อยแล้วจะนำไปสู่การโดนการวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะการเป็นซีรีส์ที่ใช้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องแล้วเป็นซีรีส์ที่ห่วยได้เลยฮะมันอยู่ในมาตรฐานแบบที่โอ้โห Marvel ทำเก่งเว้ยรูปรูปเนี่ยสวยไม่สวยเนี่ยน่าจะอยู่ที่คนชอบไม่ชอบสไตล์ละมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า ทรี ดี Cel Shade นะเป็นเหมือนกับหนังการ์ตูนสองมิติแต่มันดูมีความเป็นสามมิติอยู่ในนั้นตัวเนื้อเรื่องก็เป็นแบบที่เขาบอกแหละครับแต่ในขณะที่บอกว่ามันก็มีมาตรฐานมันก็อยู่ในแบบที่โอเคนะ แต่ผมติดอันเดียวฮะแล้วติดใหญ่ด้วยติดแบบรุนแรงเลยแล้วจนรู้สึกว่าแบบอะไรวะเนี่ยคือ ผมรู้สึกว่า What If แล้วมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะ <laughs> ถ้าใครดูแล้วผมว่าจะเข้าใจคือพอเขาบอกว่า Agent Carter ได้รับ Super Soldier Serum แทน Steve Rogers ถ้าเกิดอันนี้ขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคือเราเองอ่ะเราเคยดู หนังที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุการณ์ภาษาไทยเขาเรียกเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ผีเสื้อตัวเดียวขยับปีกทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เขาเรียก butterfly effect นิดเดียวเนี่ยแค่ของสิ่งเนี่ยวางจากเรื่องเดิมเคยวางไว้ตรงนี้ขยับแค่นิดเดียวเรื่องหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปฟ้ากับเหวเลยแต่ What If ในตอนแรกที่เราดูนะครับผมรู้สึกว่าโหมันก็นะช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงใช่มันเป็นเรื่องนิดเดียวจริงแต่พอเปลี่ยนใหญ่มันมันเปลี่ยนคนรับซูเปอร์เซรุ่มแต่ว่าพอมันเปลี่ยนแล้วทำไมมันไม่ค่อยเรื่องมันไม่ค่อยเปลี่ยนเลยวะ <laughs> ผมรู้สึกแบบนั้นนะฮะซึ่งผมไปเช็คดูคนที่มาคอมเมนต์หลายคนก็รู้สึกประมาณนั้นว่าเราคงตั้งความหวังมากไปว่าในคำว่า What If ของ Marvel คงสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำอะไรแปลกๆทำอะไรที่แบบหลุดโลกทำอะไรที่เหนือความคาดหมายของเรามากมายมหาศาลแต่กลับกลายเป็นว่าในซีรีส์ตอนแรกเนี่ย มันไม่ได้หลุดโลกอะไรเลยฮะมันไม่ยิ่งกว่าไม่หลุดโลกอีกมันติดอยู่กับหนังกัปตันอเมริกา First Avenger แค่เปลี่ยนตัวละคร Steve Rogers ให้กลายเป็น Agent Carter แค่นั้นหนักกว่านั้นคือผมรู้สึกว่าพอ Agent Carter เข้าไปแทนที่ Steve Rogers การตัดสินใจในเหตุการณ์เดียวกันที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างที่มันเป็นเหตุการณ์เดียวกับที่ Steve Rogers เจอในกัปตันอเมริกา First Avenger นะครับมันเป็นคนละคนนะมันเป็นผู้หญิงกับผู้ชายด้วยซ้ำไปมันทำไมตัดสินใจแทบจะไม่ต่างกันเลยวะเขาเป็นคนเหมือนกันเหรอเขาเป็นคนเขาเป็นคนที่มีความคิดใกล้เคียงกันเหรออันนี้คือจากการดูตอนแรกตอนเดียวนะฮะแล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากจบจอนตอนของ Agent Carter ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ต่อกันไหมหรือมันจะเป็นเรื่อง What If ในโจทย์อื่นหรือมันจะมีความเกี่ยวข้องกันนิดหน่อยเอ่อ Agent Carter อาจจะไปโผล่ในเรื่องอื่นบ้างหรือจะไม่เกี่ยวเลยเหล่านี้ผม ผมไม่รู้เลยฮะ ผมไม่มีข้อมูลแล้วเขาเข้าใจว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเหล่านี้นะฮะ หนักไปกว่านั้นอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกๆในการดูคือด้วยความที่ตัวซีรีส์มันยาวประมาณ สามสิบ นาทีนิดๆ สามสิบเอ็ด รวม title รวม end credit เรียบร้อย อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นาที สิบห้า วินาที ซึ่งมันเล่าเรื่องอย่างที่บอกครับ มันเล่าเรื่องแบบกัปตันอเมริกา ถูกไหมฮะ มันเล่าเรื่องกัปตันอเมริกา The First Avenger ดังนั้นแล้วกัปตันอเมริกา The First Avenger เนี่ย มันเป็นหนังที่มีความยาว สอง ชั่วโมง สี่ นาที เหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในกัปตันอเมริกา The First Avenger ก็ถูกเอามาใช้ใน What If อันนี้ แล้วพอมันเล่าเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน ในจำนวนเวลาที่ต่างกันขนาดนี้เออปัญหาในการเล่าต่อให้ Marvel เก่งขนาดไหนนะครับ ปัญหาในการเล่า What If ในตอนของ Agent Carter เนี่ย Captain Carter เนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่ดีครับ เพราะมันเวลาน้อยเกิน เมื่อเวลาน้อยเกินแล้วต้องเล่าเรื่องเยอะๆเนี่ย นักวิจารณ์ฝรั่งเขาพูดไว้คำหนึ่งแล้วผมว่ามันน่าสนใจมันมันเออมันอธิบายได้เคลียร์ดีฮะเขาบอกว่ามันเหมือนอ่านวิกิพีเดียฮะมันเหมือนมานั่งอ่านเรื่องย่อในวิกิพีเดียที่เขาสรุปกันมา ทุกอย่างมันสรุปแล้วมันไปแบบ ถ้ามันรีบขนาดนี้เอาแค่ส่วนเดียวก็พอมั้ง <laughs> เล่าแค่ทำให้ทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เป็น mood ของการดูแบบ เหมือนการดูเรื่องอะไรอยู่นะฮะผมว่าหลายคนอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจ ถ้ารู้สึกหรือไม่รู้สึกบอกกันก็ได้นะฮะมันเหมือนดูมันเหมือนเราเข้าไปดูในคลิปแบบ เราจะเล่าเรื่องทั้งเรื่องให้จบภายใน สามสิบ นาที เหมือนเราดู recap อะฮะเออเออถูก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 เออเหมือนคุณไอริสบอก เหมือนเราดู recap ในเหมือนเราดู recap หนังในในคลิป YouTube นะครับ ที่ขี้เกียจดูทั้งเรื่องอะเดี๋ยวจะมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วก็ตัดให้มันสั้น ๆ ให้ เออมันมันดูแปลกๆฮะ มันก็เลยอรรถรสในการดูมันก็เลยไม่ได้ถูกบิวเหมือนกับการดูซีรีส์หรือว่าดูแอนิเมชันปกติที่เราดูไป ผมมานั่งสำรวจความรู้สึกตัวเองหลังจากดูว่าเราทำไมไม่รู้สึกแบบว้าวกับเราว้าวกับไอเดียนะ เราว้าวกับไอเดีย What If เนี่ยว่าโอ้ย Marvel เขาเข้าใจคิดเนาะเพื่อจะต่อยอดเรื่องราวเขาก็ตั้งโจทย์ขึ้นมา แล้วก็มีการเปลี่ยนไส้ข้างในให้มันพิสดารแต่ว่าเออทำไมเราไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมันออกนอกกรอบ มันพิสดารมันเล่นท่าแปลกๆ ให้เราได้ดูจนรู้สึกแปลกใจตกใจ ผมก็มานั่งนึก แล้วสุดท้ายก็นึกออกครับว่า อ๋อ ที่เรารู้สึกว่า What If มันไม่ค่อยอืมมันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเนี่ย มันไม่เห็นมีท่าพิสดารเท่าไหร่เลยเนี่ย เพราะว่าเราเคยดูงานของทางฝั่งโซนี่ที่ทำเรื่อง Marvel เหมือนกัน แล้วก็เล่นเรื่องแบบไทม์ไลน์แตกแขนงจักรวาลที่แปลกแปลกแปลกประหลาด แล้วก็เกิดอะไรขึ้นที่เหนือความคาดหมายมากมายเนี่ย มาแล้วครั้งหนึ่งในรูปแบบการ์ตูนแอนิเมชันเหมือนกัน แต่อันนั้นรู้สึกบันเทิงและรู้สึกว่าโหมันไปไกลกว่าที่เราคิดแล้วเราจินตนาการแล้วเรานึกถึงมาก นั่นคือ Spider-Man Into the Spider-Verse ครับ พอเรามีเขาเรียกว่า bottom line น่ะพอเรามี มาตรฐานของการ์ตูนที่จะหลุดออกจากความเป็นจริงจะหลุดออกจากตรรกะของเรื่องของที่เราเคยรู้จักขนบดั้งเดิมเออเราใช้คำว่าท่าพิสดารเนี่ยเออแอนิเมชันซูเปอร์ฮีโร่ที่พยายามจะเล่นท่าพิสดารในการเล่าเรื่องในการเล่นกับเรื่องของไทม์ไลน์ความบิดเบี้ยวอะไรพวกเนี้ยอยู่ที่ Spider-Man Into the Spider-Verse เนี่ยอือหือมันไปยากเลยฮะเอ้ยนี่ก็เลยทำพอพอ Marvel ตัดสินใจทำ What If ที่โจทย์ใหญ่ดูน่าสนใจแล้วเขาดันเปิดมาด้วยแม่มันหลายคนพยายามจะเทียบกับ wandavision นะว่า wandavision ตอนแรกก็ออกมาก็ก็คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันแปลกๆอยู่นะแต่มันต่างกันฮะ wandavision มันแปลกในขณะที่หลายคนรู้สึกว่ามันแปลกแต่น่าสนใจเพราะมันมาท่าเฮ้ยมันกลายเป็นซิทคอมขาวดำอะไรวะมันมาแบบมันมาอีกเรื่องเลยฮะมันมายากๆเลยมันมาแบบไม่ใช่ยากสิมันมาแบบเอออันนั้นมันมาพิสดารจริงแล้วมันค่อยมาตบกลับเข้าเรื่องเข้าราวแล้วก็เล่ากันในขณะที่ What If อ่ะมันเปิดมาตอนแรกสำหรับผมนะฮะแล้วจืดแบบนี้ผมถือว่าจืดนะฮะเพราะมันถ้าดูอันนี้กลับไปดูกัปตันอเมริกา First Avenger ดีกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ให้อะไรกับเราใหม่มากนักนะฮะแต่อย่างไรก็ตามการดูรอบแรกไม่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 ถึงขั้นกับทำให้เราเสื่อมศรัทธาแล้วเราจะไม่อยากดูอะไรแล้วนะฮะ เออไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าพอตอนแรกมันออกมาเป็นแบบนี้ความรู้สึกว่า ตอนหน้ามันจะยังไงวะเนี่ยมันมันหดเหมือนกันฮะมันหดไปเยอะเหมือนกันมันกลายเป็นอยู่ในแค่ เออเดี๋ยวมันมาถ้ามีเวลาก็ค่อยเปิดดูแล้วกันไม่ได้มีอะไรใหม่มากมายเนี่ยมันก็เล่าเหมือนเดิมอ่ะแต่ผู้สร้างเขาก็บอกว่าให้รอดูตอนอื่นนะฮะมันจะว้าวกว่านี้อันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นดังนั้นสำหรับ Marvel What If ใน episode แรกที่เกี่ยวกับ Agent Carter ผมจะยังไม่ ลงคะแนนลงแต้มอะไรนะครับแต่ว่าจะเขาเรียกว่าติดลบเอาไว้ก่อนนะ <laughs> ว่าถ้ามันเปิดจืดแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะมีกี่ตอนไม่รู้นะแต่สุดท้ายแล้วมันจะสามารถตบกลับมาสร้างความประทับใจแล้วกลายเป็นโอ้เขามีทีเด็ดซ่อนเอาไว้แบบนี้นี่เองรอดูครับคิดว่าน่าจะมีแต่ไอทีเด็ดที่ว่านั้นมันจะแก้เกมแล้วมันจะกู้หน้ากู้ชื่อให้ Marvel What If เรื่องนี้กลับมาเป็นที่ประทับใจคนดูได้อีกหรือไม่เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับและนี่คือ Marvel What If ครับ <laughs>